ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ชิติกา
นะยังไงเอาอะไรทำคะ
จานกระดาษค่ะ
โอ้โห โอ้โห สวยจังเลย
เล็กนิดหนึ่งงั้นเอาอีกนิดหนึ่ง
โอ้โห พี่แก้มฝีมือดีมาก งานประดิษฐ์ไว้ใจเด็กหญิงเปมิกา
มาแล้ว
สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกคน ว้าว โอ้โห
หนูทำไปกัน
หมวกสวยแล้วหนูจะทำให้พี่แก้มเหรอคะ
ด้วย
อุ้ยเก่งมากเลย เอา วันนี้ลองนะคะที่กันลองเอาออกดูค่ะ
อันนี้สวยดีค่ะ
นี่ เอาออกมาลองดูเดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้จะลองให้นอนแบบไม่ต้องมีที่กั้นฝั่งนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่จะเอา ผ้าห่ม <laughs> จะเอาผ้ามา มาลองตรงนี้ด้วยเนี่ยเผื่อน้องกิ้งตกลงมาจะได้ไม่เจ็บ
ค่ะ
จะลองดูค่ะว่าจะนอนได้หรือเปล่า ถ้าเกิดกิ้งตกลงมาก็คงต้องใส่กลับคืนนะคะ ป๊าป๊าก็ลองดูเพราะว่า เวลาเขาตื่นตอนเช้าเขาจะได้ลงจากเตียงเองได้อะค่ะ ลองดูก่อนค่ะ <laughs> จะตกไหมคะ
ไม่ตก
ไม่ตกใช่ไหมนะ
อืม
อันนั้นอะไรคะไหนดูสิ เอ้ย มันคืออะไรทำหมวกเหมือนที่ใส่ให้น้องอะเหรอ
อือฮึ
อ๋อ โอเค
ทำใหญ่กว่านี้
งั้นดูแลน้องด้วยนะ เดี๋ยวแม่ออกไปดูข้างนอกก่อนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ช่วยป๊าป๊าขยับตู้แช่แข็งค่ะ เอาออกจากห้องเล็กตรงครัวนั้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราปิดประตูแล้วมันร้อนนะคะ ก็เลยลองขยับมาวางห้องนี้ดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
กันกันกัน
หนูทะหนูล้างผักค่ะ วันนี้จะกิน หมูกระทะค่ะ
วันนี้จะทำหมูกระทะค่ะ จะทำหมูกระทะให้หมูน้อยกิน หมูน้อยสองตัว
เอ๊ เอ๊
ใช่ไหมคะ คนนั้นก็ช่วยเด่นน่ะนะ คนยืนข้างๆอะนะฮะ เจ้าหน้าก็ช่วยเหรอลูก
เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้สิ เอาเซรีน่า
ล้าง ฉีกออกก่อนลูก ฉีกแล้วก็จะได้ล้างดี
พี่กำล้าง
ว้า
ๆ อะไรคะ
เดี๋ยวพี่กำล้าง
เดี๋ยวพี่แก้มล้าง เออ ให้พี่แก้มล้าง น้องยืนเฉยๆก็ได้ กะหล่ำกินเยอะไม่ดี
เอง
กะหล่ำสดน่ะ กินได้แต่ว่ากินเยอะไม่ดี
หมูมะทะ หมูมะทะแอะ
หมูกระทะ
หมูมะทะ
ค่ะ เนื้อย่างหมูกระทะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเห็ดแม่ล้างเอง เดี๋ยวมันจะช้ำ เซรีน่าล้างดีๆลูกล้างให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานไปร้านเอเชียมาค่ะก็เลยได้
เอา
ผักสดมา
เอาปลาก่อนค่ะ
จะล้างมือเหรออ๋อเดี๋ยวค่อยล้างล้างผักเสร็จก่อนค่อยล้างมือลูก แล้วแม่จะหั่นหมูต่อ
เดี๋ยวล้างมือ
อะไรคะ
ต้องล้าง
ล้างมือ
เห็ดไหมคะ
ล้างล้างเดี๋ยวแม่ล้างเอง
อืมล้างให้ค่ะ
เสร็จหรือยังคะ จะล้างเหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวแม่เอาตะกร้าใส่ให้อ่ะ
ค่ะ
ล้าง
แม่จ๋าคิดว่าผักจะพอไหมคะ
จิบน้ำก่อนนะลูก พออ่ะ
ไม่พอ
ต้องกินผักเยอะๆจะได้แข็งแรง
ไม่พอ
อืม เอานี่ใส่นี้สิเซรีน่าเอาผักใส่นี้
อืม
น้องแก้มหยิบผักใส่เลย เบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวผักช้ำหมดอันนี้ออกมาเดี๋ยวแม่จะหั่น
มา
ใส่เบาๆอะไรคะ
มามี งูล้าง
หนูล้างเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาเห็ดให้ล้างต่อเนี่ยเอาแล้วก็เอาวางบนนี้ลูก วางบนนี้เนี่ยแล้วก็ล้างเห็ดเนี่ย ล้างเบาๆนะคะ
ค่ะ
ต้องเอาออกจากกันไหม
ล้างดีๆฉีกไม่ต้องก็ได้ลูก
โอเค
โอเค
อืม
อุ๊ปส์
อ่ะเนี่ยล้างเห็ดต่อ เดี๋ยวแม่จะได้หั่นผัก
โอเค
หั่นผักอันนี้ด้วย
พับคลับ
ลบลบลบ
พับคลับ
ลบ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 
เอาหั่นไอ้
ลบลบ
ล้างผักให้เสร็จนะ
ค่ะ
คนนี้นะช่วยนะคนนี้นะ
แม่จ๋ากำลัง
สวัสดีค่ะทุกคนมาวันนี้จะกินหมูกระทะกันค่ะนี่ค่ะทำเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วค่ะหมักหมูเอาไว้นี่ค่ะเสร็จแล้วนะไปน้องแก้ม
No.
โอ้ vergessen.
Open.
Ah, lecker.
Ja.
Mm.
Magst du หมูกระทะ
Ja.
ใครชอบกินหมูกระทะคะ
หนูค่ะ เซน่าชอบกินหมูกระทะไหม เซน่าบอก
เจน่าไม่กินเหรอลูก
ดูกันน้องทำอย่างนี้มาจาก
เออ น้องทำยังไงคะ น้องเพิ่งตื่นน้องยังไม่ตื่นเลย
แพ้ยังไม่ตื่น
แกเอาผักอะไรลูกแกเอาผักอันนี้
หนู แล้วก็
เห็ด น้องแก้มชอบกินเห็ดค่ะ เอาวุ้นเส้นไหมใครจะเอาวุ้นเส้นคะ
อืมหนูไม่เอา
ไม่เอาวุ้นเส้นเหรอลูกเอาวุ้นเส้นนิดนึงเดี๋ยวจะกินแป้งด้วยนิดนึง
อืม โอเค
แม่จะย่างให้ลวกผักก่อน นั่งกินตรงนี้ค่ะเพราะว่าจะมีที่ดูดควันค่ะ นั่งข้างนอกไม่ได้ค่ะอากาศหนาวแล้วค่ะกินหมูกระทะต้องกินในบ้านแล้วค่ะตอนนี้
อือฮึ
<laughs> ออกข้างนอกไม่ได้แล้ว แล้วรอมันเดือดแป๊บนึงนะลูก วันนี้กินหมูกระทะ
ใส่เสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ
แต่แขนยาวก็หนาวอยู่ดีแหละลูก อากาศเย็น
อ่าจะหนาวมือ
มันก็หนาวมือหนาวแขน ฝนตกด้วยไม่ใช่อะไร วันนี้ฝนตกทั้งเกือบทั้งวันเลยค่ะ ไม่ทั้งวันแต่ว่าเกือบทั้งวันค่ะ พรุ่งนี้
วันนี้ จะตัดผม
อะไรนะคะ
วันนี้จะตัดผม
น้องแก้มอยากตัดผมค่ะแม่ก็ไม่อยากตัดให้ป๊าป๊าก็ไม่อยากให้ตัด
Hm?
แต่ว่าเจ้าตัวอยากตัดด้วย
Das wächst ja wieder, Papa.
Nein, nicht so viel. Ja, du hast so schöne Haare.
Aber es wächst doch wieder.
<laughs> Ja, aber dauert wieder lange, bis sie lang sind.
Kann man schneiden.
ป๊าป๊าไม่อยากให้ตัด
Und dann wächst es wieder. Guck, Papa.
Mhm.
Von hier schneiden und dann so.
สองคนนี้ได้กินก่อนเพื่อนเลยไหมฮะ อร่อยไหมคะ เป่าด้วยลูกเป่าด้วย ร้อนร้อน โอ้ย <laughs> เห็ดอร่อยไหมแก้ม
อร่อยมากเลยค่ะ
อันไหน เห็ดอันใหญ่หรืออันเล็กลูก โอ้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
It's okay.
ยังไม่ได้ชิมอันเล็กเลย
อันเล็กก็อร่อย น้องแก้มก็ชอบอันเล็ก
อือฮึอันนี้เห็ดโปรดหนูค่ะ
อืม
อันเล็กค่ะ
อันเล็กอ่ะ น้องแก้มเห็ดเข็มทองอันเล็กอ่ะ แต่อันใหญ่แม่ไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไร
แต่ว่าก็อร่อย
เห็ดจากซุปเปอร์มาร์เก็ต <laughs> บ้านนี้ได้กินเห็ดเหมือนกันค่ะ ไม่ได้เข้าป่าก็ได้กินเห็ด <laughs> ใช่ไหม
อือฮึ
แม่ไปเก็บเห็ดไม่เป็นเว้ย ไหน ชิ้นไหนอร่อยคะ
ชิมตรงนี้
ชิ้นตรงนี้เหรอคะ
Papa, das ist ein ganz spätes Mittagessen
เอาไปเอาไป
und es ist...
Nein, das ist ein frühes Abendessen.
กินให้หมดก่อนลูก
Nein, das ist ein ganz normales Abendessen. Es ist siebzehn Uhr.
แก้ม เอาไหมคะ
Mhm.
นิดนึงเนาะ มาเห็ดก็สุกพอดีตรงนี้
หนูว่าด้วย
หนูเอาวุ้นเส้นด้วยเหรอคะ มาเดี๋ยวทำให้น้องด้วย หนูเอาด้วย หนูก็เอาวุ้นเส้นด้วยนะลูก มาแก้มเอาจะเอาจานมา
อืม
เดี๋ยวแม่เอายังเดี๋ยวแม่เอาลงกระทะให้ก่อนนะ รอก่อนเซรีน่ากินในจานก่อนลูกเนี่ยยังไม่สุกเลยเดี๋ยวแม่เอา
เลี้ยวเอ๊ะ
สุกเลี้ยวอะไรเหรอ
อืม อืม
โอ้น่ะป๊าป๊าให้แล้ว กินเสร็จแล้วจะได้รีบไปอาบน้ำ
ค่ะ อ๋อรีบไม่ได้เป็นลีน่าอยากอาบน้ำแบบหนูด้วย
น้องแก้มไปแอบไปอาบคนเดียวเลยวันนี้
โอเค
เดี๋ยวแม่อาบให้น้องทีหลัง พรุ่งนี้ต้องไปส่งน้องแก้มไปโรงเรียน
อือหือไปยังไปคนเดียวไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่รู้
เพราะว่า เพราะว่าโคโรนาด้วยป๊าป๊าให้แม่ไปรับไปส่งตอนเช้าตอนเย็นก็ไปรับ
เออ
ไม่ให้ไม่ให้นั่งรถบัสป๊าบอกไม่ให้นั่งรถบัส
Hm?
Warum darf ich keinen Bus mehr fahren?
Darfst du schon.
Mama hat gesagt, wegen Corona.
Wegen Corona
Aber weil im Moment gibt es bei uns viel Corona wieder.
อือฮึ
Und dann fahrt die Mama mit dir. Hm?
อืมช่วงนี้ล็อกดาวน์ค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะล็อกดาวน์อีกที
Weil
หนึ่ง
ab, ab Montag haben wir Lockdown.
เดี๋ยว
ไม่จะเอากุ้ง
เอาไอ้กุ้งนั่นแหละป๊าป๊าก็เลย
Darf man viele Sachen darf man jetzt nicht mehr machen.
ป๊าก็
Einkaufen?
Nicht mehr alles.
นาย อืมเดี๋ยวแค่แม่ไปได้แม่ลงไปซื้อกับข้าวได้ เด็กๆก็ต้องอยู่ที่บ้าน
ทำไมหนูไปซื้อให้แม่จ๋าไม่ได้เนาะ
เพราะว่ามันล็อกดาวน์มันเป็นเขาจำกัดเหมือนตอนนั้นนะที่ห้ามออกนอกบ้านนะเห็นไหม แต่ว่าตอนนี้ยังออกนอกบ้าน
เอาเอาอันนี้
เออเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาใส่ให้ เขาเรียกว่าเห็ดลูกเซรีน่า
บอกที่เห็ด
เห็ด
ไม่ชอบ
เห็ดไม่ใช่ไม่เผ็ด เห็ด ภาษาเยอรมันบอกว่ายังไงเห็ดน่ะเซแก้มบอกน้องสิเซรีน่า
ที่
ร้อน
อือฮึ
เป่าด้วยลูก
แครอทเอาแครอท
เอาแครอทด้วยเออนะปึ๊บอืมนายกจานไป
เอา
เอาอีกเหรอคะ แม่ดูให้นะเป็นไงเอาแครอทค่ะ แก้มอร่อยไหม
อือฮึ
กินกี่จานแล้วคะ
อืมสามน่าจะสามค่ะ
<laughs>
อ่ะอันนี้อันที่สามค่ะ
เป่าด้วยเป่าด้วยอืมเป่าดีๆลูก
มาดาเอามี
ฮะ ไม่เอามีดหรอกลูกไม่ต้องเอามีดหรอกค่ะ
มาดาเอาด้วย
หืม
มาดาเอา
เอาอะไรคะ
มาดาเอามี
ไม่เอาค่ะ ไม่ต้องเอามีด ไม่ต้องใช้มีดหรอก
ว่า
แม่เติมน้ำซุปก่อน ใส่ผงซุปเลย นิดหนึ่ง กินผักเยอะๆ วันนี้อยู่บ้านกันทั้งวันไม่ได้ออกนอกบ้านเลยค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงซักผ้าค่ะ
หนูก็ไม่ไม่ได้ไปเล่นข้างนอกเลย
อืมฝนตกด้วยแหละข้างนอกนะน้องแก้มก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย
ไม่ฝนตก
ไม่ฝนตก ฝนตกค่ะ ตอนกลางวันนะฝนตก
ไม่ฝนตก
ฝนไม่ตกไม่ใช่ไม่ฝนตก
ฝนตกไหม
ฝนตกไหม
ตอบมาควร
เอ๊ะฝนจะร้อน
จะมองหน้าทำไมป๊าป๊า
Alles okay?
Wirklich? Alles okay?
Mhm.
เห็ดอันนี้อร่อยอ่ะ เอาอีกไหมเอาเห็ดอันนี้หรือเอาอันเล็ก
อันเล็กค่ะ
แม่ไม่ชอบอันใหญ่แล้วลูก
ชอบอยู่ค่ะอยากเอาสองอัน
อยากเอาสองอัน เอาอีกไหมล่ะแม่ แม่กินให้หมดก่อนแล้วค่อยเอามาเพิ่ม กินในจานให้หมดก่อน อืม คนนั้นกินเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ คนนั้นอร่อยเหรอคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
เอาอยากเอาชิ้นเล็กใหญ่
เอาชิ้นเล็กใหญ่อะไรแม่ก็ทำชิ้นเล็กให้แล้วนั่นน่ะ
อืม
เคี้ยวไม่ได้แล้วลูก มาแม่ดูให้มา อืม อ่า ร้อนนะ เซเรียน่านั่งดีๆลูก
จะเอาไปกุ้ง
เอาอีกกุ้ง โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ หาก่อนเด้อ
ว้า
กินในจานด้วยลูก
ไหนแม่จ๋าบอกว่าไม่มีกุ้ง
เอวเว
นี่มันอยู่ข้าง
นะคะ
ใจ
ล่าง
ดินเดียวตัว
อ่า
เด็ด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  เลขสาม
ไหนเลขสามลูก
เลขสามแบบนี้
เลขสามแบบไหน
เลขสามแบบนี้
เหรอคะ ใช่ไหมนะ
ใช่
ใช่เหรอคะ
ค่ะ ไม่จ๋าไม่ไม่จ๋าไม่ร้อน
อะไรคะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ตรงนี้
ตรงไหนคะ
ตรงไม่
เออเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยแกะลูกกินเสร็จก่อนนะ
แกะ
แกะตอนนี้ได้ไงเรามือแม่ไม่ว่าง จะแกะยางมัดผมออกเหรอ เดี๋ยวค่อยแกะลูกไม่งั้นผมทิ่มตานะ กินให้เสร็จก่อนนะ
มา มาตรงตรงนี้
หนูอาบน้ำ
อะไรนะ อะอะไรแก้ม
หนูอาบน้ำก่อนตัดผมได้ไหมคะ
อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่จะมาตัดให้ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าตัดแค่ออกปลายๆมันไม่เป็นไร
อืมอืมจะถึงนี่
เออ จะตัดอะไรสั้นเดี๋ยวแม่ดูให้
หนูอยากตัดอ่ะ
ดึงเหรอ ตัดแค่ถึงนี้นี่นะให้มันมัดได้ด้วยมันหน้าหนาวแล้วมันจะได้อุ่นๆคอนี่ตัดถึงนี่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 เอาออกถึงนี่เลยนี่
ก็ใช่ไงจะ ไหนถึงไหน
<laughs> ป๊าป๊าทำหน้าตกใจ
นี่ ยีเดียนก็เคยตัดค่ะถึงนี่แล้วก็ไปถึงนี่แล้วก็มัดผมรวบได้อยู่ค่ะ
อืมเออเดี๋ยวดูให้อะ
Wollt ihr heute Abend noch schneiden?
Ja, bis hier. Was? Und ich habe ein kochendes Garnelen bestellt.
Eine gekochte Garnele.
Ja.
เผ็ดไหม
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Mm.
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะคะ จะตัดผมให้น้องแก้มกันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ
ร้อน
สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.